ผู้หญิงอย่างเรา30กว่า
เป็น
จะได้หย่อนจะคล้อยเมนก็จะหมดเดี๋ยวมดลูกก็จะตีบก็จะตัน
พี่จ๋าแล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานนะเรา
นบยังไม่อยากแต่งอ่ะ
เขาขอแกแต่งงานมันโชคดีแค่ไหนแล้วที่มีคนเห็นค่าของแก
ดูไปดูมานะไอเด็กคนเนี้ยมันน่าดูเอ็นนะ
เอ็นดู น่ากินขนาดเนี้ยก็จีบเป็นฟิกไปเลยสิ
ฟิกอะไรวะอีบ้า
ก็มากกว่ากิ๊กแต่ยังไม่ใช่แฟนนี่จ๊ะ
เด็กไม่ชอบพวกแกก็รู้นี่ ตามมาทำไม คิดจะเล่นของสูงเหรอ
สูงอายุอ่ะพี่
เรามาเป็นแฟนกันนะพี่จ๋า พี่เป็นคนพิเศษสำหรับผมนะ จนผมลืมไปแล้วว่าพี่อายุเท่าไหร่ ผมขอจับมือพี่เดินได้ไหมครับ
ใครอะจ๋า
น้องข้างบ้านอ่ะ
พี่ขี้ขาด
เธอไม่มีวันเข้าใจหรอกเธอมันยังเด็ก
คำก็เด็กสองคำก็เด็ก เด็กมันไม่มีหัวใจ รักใครไม่เป็นหรือไง
เลิกใช้สมองของมึงคิดได้ละ ถามหัวใจมึงดู เจจิว่านะ มึงเหยียบสายน้ำเกลือกูอีเซ่
เพราะเธอ30 30กำลังแจ๋ว แจ๋วซะจนน่าจีบ ผมก็ไม่ค่อยรีบแต่แต่งงานกันเลยไหม
ตามสถิติที่เขาสำรวจกันมา ผู้ชายจะตายก่อนผู้หญิง 7 ปี ถ้าเราแต่งงานกัน ถ้ามันเป็นจริง เราก็จะตายไปพร้อมๆกัน ไม่ดีอ่ะพี่
หน่อยได้ไหมไม่อยากเป็นแค่น้องชาย เพราะเธอ30 30กำลังแวว แล้วจะไปรักใคร